มาแล้วครับช่วงแชร์ชิดๆนะครับตอนนี้เต็มสตูกันเลยนะฮะต้อนรับกันเลยครับทั้ง3ท่านสวัสดีครับ
เย้ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยชื่ออะไรกันบ้างเดี๋ยวใส่ไมค์ด้วยค่ะ
เบิร์ดค่ะ
อะไรนะ
เบิร์ด
คุณเบิร์ตเหมือนผู้โกะกันนะครับ
เจี๊ยบค่ะ
ไว้ตาย
<laughs> คุณเจี๊ยบแล้วก็
ชื่อโอค่ะ
ฮะ
โอค่ะ
ใช่
ไม่รู้จะสวัสดีถึงหรือเปล่าเดี๋ยวสวัสดีน้องก่อนนะ
เดี๋ยวก่อนนะเจ็บตรงโอค่ะนี่แหละ
ไม่เจ็บพี่ชินแล้วที่บ้านรู้ที่บ้าน
ชินแล้ว
เออ
เปิดเผยพี่ไม่เป็นไร
อ๋อโอเคตอนนี้เป็นอะไรกัน
เขาชื่อจริงว่านายโอค่ะ
อ๋อ
เขาเป็นแมน
อ๋อโอค่ะ
เนี่ยโอไม่เข้าใจเลย
อ๋อใช่เหมือนรัฐในอเมริกาโหค่ะโหมาก
เออ ว้าย
อ๋อไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่สิ
ไม่ใช่ โอเคอะ
ความรู้ภูมิศาสตร์ต่ำ
เออ
เดี๋ยวช่วงนี้นะครับแชทชิดๆก็เดี๋ยวจะให้ทั้ง3ท่านเนี่ยนะฮะเข้ามาแล้วก็ได้ถามคำถามพี่ๆทั้ง3ท่านเลย
มาก
ได
นะครับเดี๋ยวเริ่มที่โอค่าก่อนละกัน
้ โอ้ค่ะ
ค่ะ
ได้ คืออยากถามพี่ทั้งสามคนว่า ตั้งแต่เริ่มรายการมาพี่ เทปไหนประทับใจที่สุด
อืม
แล้วเทปไหนที่บอกว่าอยากกลับไปทำรายการอย่างนี้อีกอะ
อืม
ถามเหมือนรายการจะปิดแล้วนะครับ
ค่ะ
อุ้ยตาย
เขายังมีอีกยาว
อืม
ชอบที่สุดนะคะก็น่าจะเป็นเทปที่เอากระเทยที่รถชนมาแล้วก็กลับใจเป็นผู้ชายจริงๆเออ
ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วไม่ใช่รายการเรา
อะไรวะ เอาแล้วที่ถามถึงรายการอะไรอ่ะ ไปได้เหรออ๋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 อเหรองงเลย
เคยเที่ยวไทย
เอา
แต่ฉันไม่ชอบเทปนั้นนะ
อ่าให้ใครตอบก่อน
อ่ะให้พี่ปอมแปมก่อน
ไปรษณีย์หมายเลขหนึ่งหมายเลขสองหมายเลขสาม
ให้พี่ปอมแปมก่อน
ให้ตอบก่อนนะคะ เออจริงๆชอบเยอะนะแต่ชอบ พี่ผมชอบอันที่ไปเดินถนนราชดำเนินอะไรอย่างนี้
ครับ
ที่อยู่ใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันเออ
ครับผม
ไอ้เทพนั้นเราทำอะไรวะแล้วก็เดินอยู่ราชดำเนินแล้วก็ไปตีบาตรอยู่แถวนั้นอะไปทำบาตรแล้วก็
ครับ
ไปเข้าสารอะไรอย่างเงี้ย
อืมใช่
คือเทปนั้นนะรู้สึกว่ามันเป็นสถานที่เที่ยวที่แบบเราขับรถผ่านทุกวันอะ
โดยที่เราไม่ได้เอะใจแล้วจะแวะเข้าไปเลย
เออเราไม่ได้เอะใจแวะเข้าไปหรือแบบหรือเราเข้าไปเราก็ไปทำกิจธุระอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยโดยที่เราไม่ได้
ครับ ไปจับฝรั่งไปอะไรอย่างงี้ก็
เป็นตำรวจไง ฝรั่งมาขายยาเสพติด
เนี่ยผมชอบแบบตรงนี้แหละไวมาก
คือเรารู้สึกว่าเออมันเป็นที่ที่ผ่านทุกวันเห็นทุกวันแต่เราไม่ได้รู้สึกเลยว่าเออมันจะสนุกได้อะไร
ครับ
เที่ยวแล้วสนุก
อย่างเงี้ยแล้วว่าแล้วพอเราไปอย่างเงี้ยเราทำให้มันสนุกได้เราก็รู้สึกเออเออนี่แหละนี่คือคอนเซปต์ของเทยเที่ยวไทยคือที่
ครับ
เที่ยวที่ไหนก็สนุก
ธรรมดาธรรมดาแต่ว่ามันสนุก
ทำให้มันสนุกได้
อันนี้ของมันนะ
ครับ พี่ก๊อตจิครับ
ค่ะของเราจะเป็นเทปเชียงใหม่เทปแรกซึ่งตอนนั้นจะเป็นการออกต่างจังหวัดเทปแรกด้วยที่ไปไกลๆแบบว่า
ครับ
อืมอืม
ไปค้างหลายวันอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็แล้วมันเริ่มที่เราสามคนเริ่มจะลงตัวกัน
อืมอืม
ฮะ อ๋อเออดี
อะไรนะ
ปากสีแดง <laughs> พวกเราเริ่มจะลงตัวกันเริ่มจะเข้าขากันขาเราเริ่มจะพันกันเราเริ่มจะมีความสัมพันธ์กันมากขึ้น
ใช่ ขาเริ่มครบ
ขาครบ
ครับ
มีความสัมพันธ์กันมากขึ้นคือยังไง
ไม่แบบสนิทกัน
สนิทสนมกลมกลืนกันมากยิ่งขึ้นไปอีก
สนิท เออคือจริงอย่างที่บอกคือเราสนิทกันในฐานะคนทำงานไงแต่ว่าการ
แต่ไม่ได้กินกันเองอะไรอย่างงี้ไม่มีนะฮะ
อ้วกจะแตกพูดออกไปได้ยังไงอ่ะ
โอ้ยฉันนึกภาพตามด้วยอ่ะพูดทำไมล่ะอาร์ต ตายแล้ว
เธอทำลายฉันได้ต่อไปนี้ทุกครั้งที่ฉันจะ ใดๆจะมีหน้าพวกนี้ลอยมาเหรอ ฉันก็เฟลดิอะ
คิดถึงหมาเน่าลอยน้ำก็ได้นะไม่ต้องมาคิดถึงฉันหรอก
อย่าด่าคือมันเข้ากับตัวเองกันหมดเลยอย่าเพิ่งด่าอย่าเพิ่งด่าเพิ่ม
ถามแล้วก็ถาม อ๋อยังไม่เหรอ
ไม่ได้เนาะ
น้อง
เนาะ
ไม่ เราสนิทกันในฐานะเพื่อนไงแต่ว่า
ครับ
ในฐานะพิธีกรอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นมันแบบช่วงแรกๆมันอาจจะยังมีแบบ
ใช่เริ่มทำงานเรื่องงานอะไรอย่างงี้
ยังไม่ลงตัวอะไรอย่างเงี้ยเทปนั้นรู้สึกว่าลงตัว
นี่ก็คือเทปที่เชียงใหม่ที่
ใช่เรา
ค่ะ
ก๊อตจิชอบมาก
ชอบเทปเชียงใหม่เหมือนกันแต่เราชอบเชียงใหม่เทปสองที่
ครับพี่ก๊อฟ
อ่า
ขึ้นไปดอยปุยอะไรเงี้ยไปเจอเด็กๆเล่นกับเด็กๆอะไรเงี้ย
อ่า
ยายคนนี้ก็แอบรักเด็กและเนียนมากอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
แต่ความที่เกลียดมาก
อืม
ครับ
ตอนที่เกลียดมากนางจะมีวิธีการจัดการกับเด็กอ่อนที่แบบว่า
จะเก็บกัน ออก ร้องไห้เสียงดัง
นางทำหน้าอย่างนี้นะกล้องจับนะ
อันนี้คือกล้องไม่เห็น
อ้าว
ไม่ใช่
เด็กก็จะแบบ
กล้องไหนอะอันนี้กล้องซูมในกล้องไหนอะกล้องนี้เหรอ
ตัวนี้ฮะตัวนี้ฮะ
ทำให้ดู
ไม่ใช่แบบ ก็ใช้จ้องเด็กอะแล้วก็พอเด็กมองก็
เด็กก็จะตกใจ
เด็กก็ตกใจแล้วร้องไห้พอเด็กร้องไห้ก็อุ้ยตายเจ็บแล้วลูก
เด็กร้องไห้จ้า เรียบร้อยขึ้นมา โหล้มเหรอลูกคุณแม่ล้มเหรออย่างเงี้ย
จะล้มเหรอลูก
เป็นไรคะ
ใช่
นะครับอ่ะ 3เทปครบถ้วนนะคุณโอคะ
ค่ะ
ครับผม
นะครับเอาครับว่า
ครับ
ครับ
โอ้เอายังไง
บางทีเราต้องเลือกหรือเปล่า
เลือกมา
ทางไหนเอาทางไหนดีกว่าทางไหน
เราต้องเลือกหรือเปล่า
มา
ไม่ว่ากัน
จิ้มจิ้มจิ้ม
จิม
เอาอันนี้
เธอต้องพูดครับตลอดชีวิตฝั่งนี้อันนี้ครับอันนี้ค่ะ
เป็นเจนนี่ชื่อเจนนี่หรือเปล่ากลางวันครับกลางคืนค่ะ
เลือกให้เรา
มีชื่อในวง
กลางวันครับกลางคืนหลวม
เดี๋ยวก่อนมีชื่อในวงการไหมคุณโอคะ
อ๋อมี
ชื่ออะไรฮะ
ชื่อโอรดา
โอลาดา
ได้ค่ะอ๋อเหรอขอไม่คอมเมนต์อะไรมาก
เอาต่อไป
เรื่องแบบนี้มันเป็นคอนเซ็ปต์
ผมเชื่อว่าถ้าไม่ได้อยู่ในกล้องคงจะได้ยินพี่ป๋อมแปมพูดอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ตอนนี้ไม่เป็นไร
มันเป็นความชอบส่วนตัวพี่ไม่ว่า
คุณเจี๊ยบใช่ไหมฮะ
ใช่
เชิญครับคุณเจี๊ยบครับ
เจี๊ยบกัญจนาภรณ์ปลอดภัย
ละละนากล้องธรณิน
อันนี้เจี๊ยบซิก้าฮะ
เจี๊ยบซิก้า
เจี๊ยบซิก้า
ทำไมอะคะ
ก็ชื่อฝรั่งไงฮะพี่ชื่อ
อ๋อ
เจี๊ยบซิก้าอย่างเงี้ย
ในวง ใช่
ไม่เหมือนเสียบซิก้ามากกว่า โชว์เสียบซิก้า
เจี๊ยบซิก้าอย่างเงี้ยเหรอให้เขาถาม
อ๋อเหรอตายแล้ว เอาไงค่ะ
อยากถาม สามคนเลยว่าถ้าไม่ได้ชื่อเทยเที่ยวไทยจะชื่อเป็นอะไรถ้าคิดไม่ออกเดี๋ยวตั้งให้
อ๋อ
อ๋อ
ตั้งเลยละกัน
อ๋อตั้งอยู่
ผมเซตนี่เซตให้ตั้งเลย
ผมตั้ง เอาจริงๆนะเอาจริงๆนะไม่มีชื่ออื่นเลยรู้ป่ะ
ครับ ครับผม
คือเดิมเนี่ยชื่อเนี่ยมันเป็นเหมือนโปรเจกต์มันชื่อโปรเจกต์เฉยๆว่าเหมือนโปรเจกต์ไทยไทยอะไรอย่างเงี้ยเหมือน
ว่าจะทำรายการ
อืม
ประมาณนี้คอนเซปต์ประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ย
อย่างเงี้ย ใช่ใช่เป็นชื่อโปรเจกต์เฉยๆแล้วคนนี้เขาก็ให้เรามาคิดชื่ออื่นอะไรเงี้ย
ครับ
คิดไม่ได้คิดไม่ออกเพราะว่าเรารู้สึกว่าชื่อนี้มัน ตอบครับแบบลงตัวที่สุด
ใช่ชัด
ที่สุดแล้ว
แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ที่สุดแล้ว
นะครับ
ก็ถ้าจะมีชื่ออื่นก็อาจจะเป็น อ๋อนึกไม่ออกนึก
<laughs> หลับ
เค
ไม่ออก
ไป
ยมีตอนนั้นไปออกกองไปเที่ยวกันแล้วก็
เออเออเออ
เชียงใหม่เชียงใหม่
มีเด็กใช่ที่เชียงใหม่มีเด็กกลุ่มใหญ่มากเดินผ่านพวกเรานะแล้วก็เดินเดินเดินแล้วก็อุ้ยคุ้นมากคุ้น
ครับผม
อุ้ยพี่
มาก คุ้นแต่ไม่ได้พูดเดินผ่านไปแป๊บนึงหันมาเฮ้ยนั่นตุ๊ดพาเที่ยวนี่
<laughs> ตุ้นผาเดียว
รายการตุ๊ดพาเที่ยวรายการตุ๊ดพาเที่ยว
ตุ๊ดพาเที่ยว คิดว่ารายการชื่อตุ๊ดพาเที่ยว
อ๋อตุ้นผาเที่ยวอ๋อไอ้แล้วคุณเจี๊ยบ
อะไรนะเจี๊ยบจะตั้งให้เราว่าอะไรเจี๊ยบ
ถ้าตอนแรกจะคิดไว้จะให้ชื่อว่าเทยเที่ยวเทค
เธอเที่ยวเทค
ใช่ให้เป็น nightlife พวกสี
ก็ไปตามเทคอะไรอย่างเงี้ยหรอ
อ๋อเป็นเที่ยว
ม่วงพวกสีรุ้งอะไรอย่างนี้
อ๋อ
เทคอย่างนี้เหรอ
อตออย่างเงี้ยหรออตอ
ใช่หรือไม่ก็เทยเที่ยวถ้ำก็ได้เพราะเห็นก็จิบอกว่าชอบแถมทอง
ครับ จริงเหรอ
หมายถึงขุมทองโกบุรีที่เมืองกาญ
ผมต้องที่ ลิเจียทำลิเจียอย่างนี้
ใช่ดิลิเจีย เออ
เปล่าฉันชอบซื้อทองคำแท่งให้เด็ก ช่วงนี้ทองขึ้นด้วยไม่รู้จะเปย์ยังไงเลย
ทีมงานมีข้าวเปล่าไหมหิวข้าวครับอยากกินเนื้อทองแล้วหน่อย
20,000 กว่าบาท ใช่ระวังเถอะก็ออกไปข้าวทีมงานก็เตรียมไปเป็นฟักทองผัดไข่
โอเคคุณเจี๊ยบขอบคุณนะครับ
อะไรเที่ยวเทคเหรอโอ้ได้ได้
ได้ได้ได้
จะไปย้อนรำลึกสมัยเที่ยวนาซาฟีบัสพาเลส
เกิดไม่ทัน
เก่ามาก
น้องเกิดไม่ทัน
ตอนนี้ไม่มีอยู่แล้ว
ฉันเที่ยวแต่เอ็มมานูเอลคลีโอพัตรา
เดี๋ยว สมัยที่ยังไม่แต่งหญิงอะเหรอ
อ่าใช่อ้าวเปล่าตอนนี้แหละ
เอาต่อไปบุโกะ
เบิร์ดเบิร์ด
อยากถามว่าช่วงพ่อค้าแซบตั้งแต่เทปแรกจนเทปสุดท้ายเนี่ยเทปปัจจุบันเนี่ยอยากแซบพ่อค้าคนไหนที่สุด
ค่ะ อ๋อ โอ้ยตายแล้วเป็นคำตอบที่ดีขอบคุณค่ะสำหรับคำถาม
สำหรับคำถาม
สวัสดีค่ะท่านคณะกรรมการและผู้ดำเนินรายการท่านผู้ชมที่อยู่ที่นี่และท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน
ค่ะ
ครับ
นะคะ
ค่ะ
ถามอะไรนะถามอะไรนะ
ระฆังดี
พ่อค้าอยากแซ่บคนไหนมากที่สุด
อะไรนะ
ขโมยแต่ขอบคุณอยู่นั่นน่ะ
อยาก อยากทราบว่าคนไหนที่สุดเหรอ
เดี๋ยวแป๊บนึงครับพี่ก็จิปิดเทคนิดนึงครับ เทคออกครับเทคออก
แกเขาไม่มีเซ็นเซอร์ให้ไม่เหมือนรายการ
วีเทคทำงานครับวีเทคทำงาน ครับผม
ฉันก็ว่าแล้วเมื่อกี้บอกว่าเอาไมค์ไปให้น้องแล้วทำไมมันยังวนเวียนอยู่
ใช่ งงมากไปอะไรเห็นอะไรงุ้มงุ้มอยู่ข้างใน
เข็มขัด
อ๋อโอเคโอเคโอเค
โอ้
ครับอยากพ่อค้าคนไหนมากที่สุด
จริงเลย ก็ ให้คนไหนตอบก่อนนี่มีคนเขาตอบถูกด้วยโปเต้
อืม
ใช่ผมชอบโปเต้
ครับ
แบบ <coughs> คือพ่อค้าคนอื่นๆนะเราก็จะชื่นชมว่าเขาก็หน้าตาดีทำมาหากิน
ฮะ
แล้วก็แบบ เก่งอะไรอย่างเงี้ยแต่พี่โปเต้อาหารญี่ปุ่นที่โคราชเนี่ย
ยังไง โคราช
ชอบแบบ อยากได้เป็นผัว เดี๋ยว inner มันแรง inner ออกแรงมากเลย
ตากล้องถ่ายไปเริ่มยังไงดีวะเนี่ยยังไงดีวะ
แล้วเอาใหม่ แบบอยากพาไปไหว้แม่อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อ่า
แล้วรู้สึกเขาจะเป็นพ่อที่ดีของลูกเรา
อ่า
มองขาดงั้นเลยนี่คือที่จังหวัด
อืม
พระนครอะไรอะ
ไม่ใช่
นครราชสีมา
นครราชสีมา
นครราชสีมานะครับ
ซามูไรร้าน
คุณโป
ร้าน
ซามูไร
เต้
ซามูไรเป็น
ถ้าเป็น
ทำไมคะ
ร้านอะไรนะฮะ
ชื่อร้านซามูไรครับ
ซามูไรครับผม
ชอบมานะชอบมาชอบเห็นไหมเนาะ
ครับ
เป๊กเทยคนนี้
โอเคพี่ก๊อตจิครับ
ค่ะของเราที่จริงพ่อขาแซบแต่ละวีคเวลามันมีมาใหม่มาใหม่มาใหม่มันจะเหมือนผู้เข้าชิงคนใหม่คนใหม่มันจะทับทับทับกันขึ้นไปเรื่อยๆ
โอ้จริง จริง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 
จนจะถึงจุดสุดยอดอยู่แล้วอ่ะ
ไปถึงสูงสูงถึงเพดาน
ใช่สูง
ครับ
ดังนั้นตอนนี้ก็เลยเริ่ม
เหนื่อยไหม
<laughs> เหนื่อย
เหนื่อยการแก้กันเองเนี่ย
เออ เริ่มรู้สึกเปลี่ยนแปลงเพราะว่าเทปที่กำลังจะ on air วันเสาร์นี้
โอ้โห นี่ขอให้ดูเลยนะ
มันได้เรื่องมากใช่
มันมีลักษณะดาหน้าอีก
จริงเหรอ
ใช่ใช่ทุก
แล้วอะโอ้
โอเคไม่พลาด
คนอาจจะยังไม่เห็นแต่ว่าจะมาเป็นสไตล์เกาหลีเลยอ่ะ
แล้วมาเป็น
ฮะ
เออ
แพ็คใช่ไหม
มาเป็นแพ็คอะ
ใช่เป็นแพ็ค3คน
ครับผม
แล้วเขาอยู่ทีมรักบี้ด้วยอยากให้เขา3คนแท็กเข้ามาพร้อมกันเลยคิดว่าได้ฉันเป็นลูกรักบี้
ครับ
ระวังเขาจะไม่แทงระวังเขาจะเตะเปลี่ยนนะยะ
นี่ไปเจอที่ไหนฮะ
ฮะ
เจอที่ไหนมา
ที่สยามเป็นร้านขายเขาเรียกว่าทักคาบิเป็นอาหารญี่ปุ่นเอ้ยอาหารเกาหลี
ที่สยาม
อย่าเพิ่งบอกเยอะเดี๋ยวเขาแห่กันไปก่อน
ครับผม
เอาเหรอ
ให้รอดูพรุ่งนี้ก่อน
เราดูพรุ่งนี้เราดูพรุ่งนี้
เออลืมไปเมื่อกี้ไม่ต้อง on air นะไม่เอา
จะไม่ on ไม่ on
ไม่
ไม่ต้อง on นะ
เดี๋ยวตัดให้ตัดให้
วันนี้เป๊ะมากสามคนเลือกได้เลยอ่ะแบบจริงๆเบิร์ด
ตัดออกตัดออก นะ ใช่ใช่ดีมากต้องไป
เดี๋ยวน้องออกรายการแล้วไปเลยนะ เลิกรายการแล้วไปแล้วอ่ะ
พี่ก๊อฟครับเชิญฮะ
เราชอบต่องร้านกาแฟ
โอ
เชียงให้ม่ชื่อ
เขาเล่นสนุกเกอร์ได้ด้วย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ได้เป็นตองสิชอยครับ
ร้านอะไรนะฉันออกเสียงร้านเขาไม่ได้เลย
Ristretto
เออ
วิตเรสโตร
respect
ใช่เพราะว่าดู
อย่างเงี้ย
nerd nerd ดีดูน่ารักอะไรเงี้ยคุยเก่ง
ครับผม โอเคนะ
คุยเก่งเรื่องของตัวเอง
หนูแล้วชอบคนไหน
อ่า
เออ
หนูชอบคนไหนหนูชอบร้านกาแฟสีลมอ่ะ
อ๋อ
หล่ออ่ะ
ร้าน
โคกุมะ
โคกุมะ
น้ำปั้นร้าน
นั่นนะ
น้ำปั่นแล้วน้ำปั่นโคกุ
น้ำปั้นร้านน้ำปั้น
โคกุมะ
มะ
คุณเบิร์ตขนาดนี้ดีกว่าถ้าคุณมานี่แล้วคุณบอกสเปคผู้ชายคุณดีกว่า
เออ
คุณชอบแบบไหนแบบไหนอะไรยังไง
ชอบแบบไหนหรอหนูชอบแบบ
นะฮะ
เข้มๆอ่ะ
เข้มเข้ม
เดี๋ยวแบบนี้เลยปะแบบนี้เลยปะ
หลังจากมาชงบ้าเหรอ ไปช่วยกันตัดเล็บมือซ้ายเหรอยะ
แบบ ปกติเห็นฉันชงให้เธอก็รับตลอดเลยนี่แม่น้องเขา
เข้มเข้มนะ
เออ
ล่ำล่ำไหมล่ำล่ำ
นิดนึง
อ้วนได้ไหมอ้วน
เออ
อวบ
น้องน้องวะขอที่ตัวใหญ่กว่าหนู
โอเคได้
จะได้ปกป้องดูแลได้
นะครับอ่ะโอเค3 คนครบแล้วมีสักคำถามไหมคุณโอยดา
ค่ะ
ไม่มีแล้วนะครับคุณเจฟมีไหม ถามได้ถามได้ถามได้หมดเลยอยากถามอะไรถามได้หมดเลย
เออ
จัดมา
อยากถามน้องก๊อตว่าคิตตี้โผมันคืออะไร
คิตตี้โผล่
คิตตี้โผล่เปล่าหรอกเทปและเทปแรกสุด
เออ
ครับ
มันจะมีการปีนเขาปีนหน้าผาอะไรกันเกิดขึ้น
เออ
ฮะ
ใช่แล้วตอนนั้นมันจะเป็นเหมือนตอนที่กำลังจะลงจากหน้าผากำลังจะลงจากแบบไอ้นั่นน่ะเราก็นึกว่าไม่มีกล้องไม่ได้เออ
คือกล้องมันช้อนกล้องมันถ่ายสอง
เรานึกว่ากล้องไม่ได้จับแล้วเพราะว่ามันลงลำบากมากเขาบอกแกไปก่อนเดี๋ยวฉันลงเองแล้วก็
ฮะ
ลงเสร็จแล้วก็กรีดกราดลงมาเอาหน้าลงไม่ได้เพราะมันชันมากต้องถอยหลังลงลืมไปว่าใส่กระโปรง ก้นโด่งขึ้นมาอย่างนี้เลย ก็ออก
คิตตี้เลยโผล่
เออ
on air ไม่ได้แล้วก็เลยเอารูปคิตตี้ไปปะไว้ปกติก็มีรูปช้างเอ่ยอะไรเอ่ยก็ช้างไม่ค่อยเหมาะกับเรา
เลย อ๋อ ฮะ
หรือเบลอๆอย่างเงี้ยมันจะ
ครับ
ใช่
เหมือนถ้ามันเป็นภาพเบลอๆมันจะเหมือนหนัง
เออ
AV ญี่ปุ่นเกินไป
ใช่
ไม่เหมาะเลยดูไม่เหมาะ
เบลอนึกว่าเป็นบุหรี่ไปอีกนึกว่าบุหรี่ไปอยู่ตรง
เออ <laughs>
นึกท่าไม่ออกแล้วดึง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแต่ละน่ากลัวจังเลยอ่ะ โอ้ยแต่ละ
ก็เป็นคิตตี้เหมาะสมแล้วดังนั้นถ้าพูดบอกว่าลาคิตตี้โผล่ก็แบบอุ้ยโผล่แล้วโผล่แล้วอะไรอย่างงี้
โอเคนะคุณเจี๊ยบนะ เป็นนะโอเคครบหมดเลย3คนวันนี้ขอบคุณมากๆคุณเบิร์ตคุณเจี๊ยบแล้วก็คุณโอยดา
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้าใครมีคำถามอะไรอยากจะให้ถามพี่ป๋อมแปมพี่ก๊อตจิพี่ก๊อฟนะครับส่งเข้ามาได้ที่ livechat.gmember.com นะครับตอนนี้พักสักครู่หนึ่งเดี๋ยวแชทชิวๆรออยู่ครับ
ค่ะ
โอ้โอ้โอ้นี่มันของแท้จากหนองมนนี่นะรู้ใจเนี่ยเราอะ thank you นะ
เซ็งครับ ง่ายๆ ลองนี่ กดดอกจัน 1234 Music Cupid ส่งเสียงคุณไปพร้อมเสียงเพลง
ชอบอ่ะ ขอจีบนะ
เธอก็ไม่มีแฟน
ส่งความรู้สึกดีๆ ให้คนที่คุณรัก ดอกจัน 1234 Music Cupid
น่าเบื่อนะครับ เปลี่ยนเสียงตุ๊ดตุ๊ดมาเป็นเพลงฮิต ฮิตจากคนทั้งประเทศกับยอดหลายล้านวิว ฮิตติดชาร์ตนานกว่า 9 สัปดาห์ ฮิตเร็วแค่ 7 วันขึ้นสู่ยอดดาวน์โหลดอันดับหนึ่ง แล้วคุณจะรออะไร เปลี่ยนเหอะ กดดอกจัน 123 เปลี่ยนเสียงรอสายคุณ เปลี่ยนความน่าเบื่อให้เป็นความสนุก โหลดเลย ดอกจัน 123 แกรมมี่ได้หมดเลย